ลูกครึ่งญี่ปุ่นอีสานคลิปนี้นะครับจะพามาเล่นสโนว์บอร์ดที่หุบเขาฮากุบะครับหุบเขาฮากุบะนะครับอยู่บริเวณเทือกเขาเอลป์ตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่นนะครับอยู่ที่จังหวัด Nagano ครับหุบเขาฮากุบะนะครับได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วก็ชาวญี่ปุ่นเองนะครับที่นิยมมาเล่นกีฬา extreme อย่างเช่นสโนว์บอร์ดแล้วก็สกีที่ฮากุบะนั่นเองนะครับที่นี่นะครับเคยจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในช่วงฤดูหนาวมาแล้วนะครับในปี 1998 นั่นเองนะครับซึ่งตั้งแต่นั้นก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากขึ้นในทุกๆปีเลยนะครับฮากุบะแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นลานสกีที่ใหญ่มากๆเลยนะครับรีสอร์ทฮากุบะนะครับมีถึง 10 แห่งด้วยกันนะครับแต่ว่าลานสกีมีมากถึง 200 ที่เลยนะครับ
ลงแล้วจะลงแล้วโอ้โหแบบซิ่งว่ะโอ้ย แต่ว่ากระเช้ามันจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเวลาเราลงเราต้องระวังด้วยนะ นี่มีทางออกได้นะครับ มีแล้วมี ก็จะขึ้นกระเช้าตัวนี้นะ เส้นกระเป๋า นะครับอยู่ตอนนี้อยู่ที่ฮากุบะโกริวสโนว์รีสอร์ทนะครับที่นี่นะครับเล่นสกีได้2ฝั่งเลยนะครับก็คือ ฝั่ง ฮากุบะ74แล้วก็ ฮากุบะโกริวรีสอร์ทนะครับ โอ้บรรยากาศดีมาก อาจจะเหมือนโจรหน่อยนะครับผมปิดหน้าปิดตา
คุณครูสอนก็มีแต่ฝรั่ง
นี่เป็นครูเหรอ
ใช่เสื้อดำเป็นคุณครูหมดเลย
ฝรั่งอย่างเท่เขาเล่นสกีนะครับ ชาวต่างชาติก็มาเล่นกันเยอะมากๆเลยครับเพราะว่าลานสกีที่ฮากุบะแห่งนี้นะครับดังมากๆเลย เรียกได้ว่าเป็นเอเวอเรสต์แห่งญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้สแกนก่อนนะครับเพื่อ แลกเป็นตั๋วเล่นสกีกัน ไปหาที่ Ticket Center นะครับโอ้โหคนเยอะมาก ดูดิ เราก็จะขึ้นกระเช้าตรงนี้แล้วก็ข้ามเขาไปเล่นลูกนู้นนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยหิมะมันยังไม่ได้หนามากนะครับก็เลยเดี๋ยว เราต้องข้ามไปเล่นตรงนู้นนะครับ เราอยู่ที่ฮากุบะ โกริวนะครับ รอ สแกนตั๋วนะครับ คือถ้าเรามาซื้อที่นี่นะครับตั๋วมันก็จะแพงกว่าก็คือถ้าเราจองออนไลน์มันจะอยู่ที่ 6,500 เยนนะครับแต่ว่าถ้าเราซื้อตรงนี้นะครับก็คือ 7,500 เยนนั่นเองถ้าเราซื้อที่นี่มันจะแพงกว่าแต่ถ้าเราจองมามันจะถูกกว่าประมาณ 1,000 เยนนะ
あるので、それに通すと
はい
できますので、
はい
入ってすぐ左側に
はい
自動券売機ありますので、
はい
ちょっとお待ちくださいね。
はいเขาบอกว่าให้เข้าไปใน center แล้วก็จะอยู่ทางด้านซ้ายจะมีเครื่องขายตั๋วถ้าเราไปสแกนตรงนั้นได้เลย เราจองมา5คนนะครับทั้งหมดก็ 32,000 เยนนั่นเองคนละ 6,500 เยน
全部で5枚。
はい、そうです。
はーい。こちらチケットです。今日5人で使います？
はい。
あ、よかったよかった。
はい。
じゃあこちらですね。
はい、ありがとうございます。
ありがとうございます。はーい。
นี่นะครับ เราจองมา 5 คน จะเป็นตั๋วแบบนี้ นี่ครับ ด้านหลังฮากุบะนั่นเอง นี่นะครับ ไอ้ที่สแกนตั๋วนะครับ ผมไม่รู้ไง แต่ว่าไม่เป็นไร เราใช้ตรง center นี่ครับ เป็นกระเช้าตั้งแต่เริ่มเปิดลานสกีที่นี่มานะครับ ตั้งแต่ปี 1973 นะครับ เป็นแบบรุ่นเก่า เก่ากึกมากเลย มันเป็นลูกไข่ พอตอนเขาจะลงมันก็จะเปิดออก นี่นะครับ กระเช้าใหญ่มากนะครับ โกริวตรงนี้ กระเช้านี้นะครับ สามารถขึ้นได้ 8 คนเลยนะครับ โอ้ รับบรรจุคนได้เยอะมากนะครับ เราจะขึ้นไปตรงนี้ แต่ว่ากระเช้านี้เป็นกระเช้าใหญ่นะครับ เราจะเอาสกีใส่ข้างๆแบบนี้ แต่ว่าสโนว์บอร์ดสามารถถือเข้าไปได้นั่นเอง ครั้งแรกนะที่ผมขึ้นกระเช้าใหญ่แบบนี้ ปกติจะขึ้นอะไรเล็กๆอะ มีทีวีให้ดูด้วยวะ โคตรเจ๋งนะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว นี่นะครับขึ้นมาแล้วอย่างเท่
สโนว์
นี่ เฮ้ย
ซิงแล้วนะ
โอ้นี่วิวสวยมาก
แต่ถ้าให้ลงเอาแล้วเวลาลงเราจะลงยังไงอะนั่งกลับเหรอ
ใช่นั่งกลับ แล้วขึ้นไปฝั่งนู้นไง โหวิวดีมากมันเจ๋ง
อ๋อหิมะมันยังไม่เต็ม
คือปกติตรงนี้จะเปิด มี safety ด้วยนะครับ ดูมี wall ด้วยนะเผื่อเวลาฉุกเฉินนะครับ แล้วก็มีแบบจอมอนิเตอร์ให้ดูด้วย จะลงแล้วนะครับ ลงแล้วจะลงแล้ว โอ้โห แบบซิ่งว่ะ
เขาเปิดให้
เขาจะเปิดประตูให้
สู้
ไป โอ้ย แต่ว่ากระเช้ามันจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราลงเราต้องระวังด้วยนะ นี่มีทางออกด้วยนะครับ มินามิคุจิ คิตาคุจิ ทางทิศเหนือกับทิศใต้ ไปได้2ทิศเลย เราจะไปฝั่งไหนก่อน นี่มันมีเขียนอยู่ ตรงนี้ยากระดับกลางแล้วก็ยากมากตรงนี้สำหรับมือใหม่ เราไปฝั่งที่ beginner ก่อนนะครับ ทิศเหนือนะครับ คิตาคุจิ โอ้โห บรรยากาศสุด ดูตัวเล็กดิ เล่นสกีด้วยน่ารักอ่ะ ตัวนี้ต้องเดินระวังระวังระวังลื่นนะครับ โอ้โห วิว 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 นี่ตรงนี้เป็นน้ำแข็งแล้ว แบบลื่นมากอ่ะ สวยสลองนะครับ 360 นั่นเองนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดสามารถชมวิวได้นั่นเอง คือจะมองเห็นหมดเลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มฤดูกาลนะครับ หิมะยังตกไม่เยอะนั่นเอง แต่ก็สวยป่ะเป็นจุดชมวิวนะครับ ที่โกริว สโนว์พาร์ค ตอนนี้คือแบบเห็นวิวได้ทั่วเลยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับจะเป็นฮากุบะโฮวัน แต่ว่าด้านบนยังไม่เปิด เราจะมองจากนี้คือจะเห็นเลยว่าคนยังไม่เปิด ไม่มีคนเล่นนะครับ เพราะว่าหิมะยังหนาไม่พอตามมาตรฐาน โอ้วิวสวยมาก ได้ไหม คนก็ใช้คำว่าเยอะนะ แต่ว่าด้วยความว่ามันเป็นลานใหญ่นะครับ ลานสกีที่แบบใหญ่มากๆเลย มุมนี้นะครับสวยมากดูดิ นี่นะครับ อันนี้คือเส้นทางที่เราจะลงไปที่ฮากุบะ 47 นั่นเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอน้องก่อนนะครับ น้องเพิ่ง ฝึกเล่น สกีครั้งแรกนะครับ สกีคือสองขานี่ครับ สกีแบบนี้ สโนว์บอร์ดก็เหมือนสเก็ตบอร์ดนั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้ค่อนข้างชันนะครับ คนที่ยังเล่นไม่เป็นเนี่ยบอกเลยว่ายากมากๆเลยนะครับตอนนี้รออยู่ข้างล่างอยู่ มาตรงนี้ เบรก เบรกไว้ เบรกไว้ ตรงนี้ มาตรงนี้ นั่นแหละ นั่นแหละ
ประเด็นคือ
ใช่
ใจอย่าย่านก่อน เฮ็ดให้มันได้ ไปช้า
เรากำลังสไลด์ไปทาง ฮากุบะ 74 นะครับ ซึ่งจากโกริวลงมาถึงฮากุบะ 74 นะครับ จะใช้เวลาประมาณ 10-20 นาทีเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่ายาวมากๆเลยนะครับ เส้นทางเนี้ย แต่ว่าตรงนี้นะครับ คือมันชันมากๆเลยนะครับ คือ ถ้าใครจะลงมาเส้นนี้นะครับ คือต้องระวังดีๆนะครับ เพราะว่าโอ้โหค่อนข้างที่จะชันนะครับ บางเส้นทางนะครับ แทบจะตั้งฉาก 45 องศาอยู่แล้วนะครับ ผมต้องแบบค่อยๆสไลด์ลงไปเรื่อยๆนะครับ คือกลัวล้มมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าล้มทีนี่ไถลลงไปเกือบถึงด้านล่างสุดเลยนะครับ ลานสกีฮากุบะนะครับขึ้นชื่อความชันมากๆเลยนะครับ แบบเป็นคอร์สเส้นทางที่ยากมากเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังมีเด็กๆมาเล่นด้วยนะครับ บางคนนี่เก่งมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นคนนี้นะครับ น้องคนนี้เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเขาคงได้ยินผมคุยภาษาไทยนะครับ น้องก็เลยเข้ามาทักทายเป็นภาษาไทยนะครับ น่ารักมากนะครับ แล้วก็ตัวเล็กคนนี้นะครับ อยู่บนยอดเขานะครับ ตรงนี้แต่ว่าก็ยังสไลด์ลงมาได้นะครับ เก่งมากๆเลย ยิ่งไถลลงไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งจะเห็นวิวที่แบบสวยมากๆแบบนี้นะครับ คือบางช่วงนะครับเหมือนเราอยู่ยุโรปเลยนะครับ เพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับที่ฮากุบะแห่งนี้นะครับ อยากให้มาลองสัมผัสบรรยากาศดูนะครับ นี่ขนาดยังเป็นต้นเดือน 12 อยู่นะครับ ถ้าหิมะตกหนักๆจะสวยขนาดไหนนะครับ
ตอนนี้นะครับเรานั่งกระเช้ามาฝั่งที่ฮาคุบะ 47 นะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังปรับสโนว์บอร์ดอยู่นะครับ พอดีมันยังไม่ได้ ถนัดเท่าไหร่นะครับ คือเขาจะมี อุปกรณ์ประจำกระเช้าให้นะครับ เราก็สามารถมาปรับบอร์ดได้นั่นเองนะครับ คือข้างหลังเนี่ยจะเป็นที่กระเช้าลงฮาคุบะ 47 เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นแล้วก็ไปฝั่งฮาคุบะโกริวกันนะครับ แป๊บนึงนะ โอ้แต่ข้างล่างที่ผมลงไปกว่าจะถึงข้างล่างนะครับชันมากๆเลยอะ ไปฝั่งผมกัน มากมี ก็อดซิลล่าด้วยนะ เข้าคอนเซ็ปต์ช่วงนี้การ์ตูนก็อดซิลล่าเข้าญี่ปุ่นนะครับโอ้บรรยากาศดูดิสวยมาก ก็ทุกจุดกระเช้านะครับ ก็มีเครื่องถ่ายน้ำอัตโนมัติ ห้องน้ำที่สูบบุหรี่แล้วก็ ที่นั่งพักให้ตลอดนะครับ ก็มีที่แบบว่า ฝึกหัดเล่นสำหรับคนที่ เพิ่งเล่นเป็นนะครับ วู้ ตรงนี้ดีมากเลยอ่ะมันไม่ชัน เราเล่นได้ไงแล้ว หิมะมันไม่ได้แข็งเท่าไหร่ ถ้าตรงหิมะแข็งๆนะบอกเลยว่าล้มเจ็บมาก เพราะว่าเป็นน้ำแข็งไง
ลมเข้าไมค์หน่อยนะครับอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับแต่ว่า Hakuba Goryu กับ Hakuba 74นะครับมันจะอยู่ภูเขาลูกเดียวกันนะครับแต่ว่าอยู่คนละด้านนั่นเองนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ฮากุบะ 74 นะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าขอเส้นทางนี้เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งฝึกหัดเล่นมากๆเลยนะครับ
อาจจะมีเสียงลมหน่อยนะครับโอ้โหแต่บรรยากาศดูดิดีมาก ทางไหน
ทางที่เราลงมาตอนแรก
อ๋อ
แล้วเราออกไปฝั่งนู้น beginner ที่เราบอก
คือเป็นฮากุบะ 47 นะครับคือจะอยู่ติดกับ Hakuba Goryu Snow Resort นะครับเราสามารถซื้อตั๋วที่ไหนที่นึงก็ได้นะครับเราสามารถเล่นได้ทั้งสองที่เลยนะครับเราจะลงไปด้านล่างเพื่อขึ้นกระเช้าตรงนี้แล้วขึ้นไปด้านบนกันนะครับจะเห็นหรือเปล่านะเนี่ยเราจะขึ้นกระเช้าตรงนี้นะแล้วเราจะขึ้นไปด้านบนตรงที่แรกที่เราจะไปไปกัน ตรงนี้นุ่มอ่ะ ชอบอ่ะเล่นง่ายดี พอ ลานสกีมันนุ่มนะครับมันก็ทำให้คนที่ฝึกเล่นอย่างผมเนี่ยก็เล่นง่ายนะครับ ไม่เล่นไม่ยากอ่ะแต่ว่ามันก็มีชันบ้างเพราะว่าฮากุบะ ติดอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะครับ เพราะว่า ฮากุบะนะครับหมู่บ้านฮากุบะนะครับคือเขาเคยจัดกีฬาโอลิมปิก เกี่ยวกับกีฬาหน้าหนาวนะครับ ก็เลยต้องแบบสวย ดูคน ผมพยายามจะไม่ให้ล้มนะ ถ้าล้มก็อย่าว่ากัน เราจะขึ้นกระเช้าตรงนี้นะ คนก็เยอะพอสมควรเลย แต่เราจะขึ้นกระเช้าตรงนี้กันนะครับคือตั๋วนะครับแนะนำนะครับให้หาอะไรใส่แบบนี้หรือว่าเสื้อผ้าที่เราเช่านะครับมันก็จะสามารถเราใส่ได้แล้วเราก็ แพ็คหน้าไหนด้านหนึ่งก็ได้นะครับเอาข้างที่เราถนัดก็ได้เพื่อเราจะไปเข้าไปข้างในนะครับเพราะว่าถ้าเราแบบ เตรียมกระเป๋าใส่เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ แต่ว่า ติดมา รถติดคนเยอะ คนโคตรเยอะเลย นี่เราจะขึ้นกระเช้าตรงนี้กันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งฮากุบะ 47 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งฮากุบะโกริวกันที่เราไปครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวให้เขาไปก่อนนะ ไปด้วยกันเหรอ มาเยอะขนาดนี้เหรอ ฮะ 4 คนเลยเหรอเต็มพิกัดเลย ขึ้น กระเช้าฝั่งฮาคุบะ 47 นะครับ เพื่อขึ้นไปด้านบนนะครับ แต่ว่ากระเช้าเราได้4 คนนะ แหมก็มานั่งกับเราทั้ง4 คนเลย นี่นะครับ เราขึ้นกระเช้าจากฝั่ง 47 มาแล้วนะครับ เราก็จะไปโกริวกันดูบรรยากาศดีครับโอ้สวยมาก คือฝั่งเนี้ย คือไปอีกนิดนึงนะครับ ตรงนู้นด้านบนนะครับ จะเป็นฮาคุบะโฮบันแล้วนะครับ แต่ว่าด้านบนสุดเขายังไม่เปิดเพราะหิมะยังไม่เยอะนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้เปิดหมดแล้วนะครับเขาจะมีบอกด้วยนะครับว่าเราอยู่จุดไหนบ้างนะครับ แล้วก็ทางเส้นไหนนะครับ เหมาะสำหรับคนมือใหม่หรือว่า คนที่เล่นเก่งแล้วแบบนี้เขาก็จะมีบอกนะครับ มีภาษาอังกฤษภาษาจีนแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยเนาะ
โอ้
ข้าวเหนียวนะครับ
ครับมา
แซ่บหลายแซ่บหลาย ตามหาน้องนะครับ คือมันไม่รับโทรศัพท์เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ก็เลยมา
それで、
สอบถามเจ้าหน้าที่นะครับว่า
この放送が通じるのが、
เขาจะประกาศช่วยได้ยังไงบ้างนะครับ
ここまでなんですよ。放送聞こえないので、もしこっちにいたら、その放送は聞こえない。放送の設備があるのが、ここだけなので、
あ、ここだけですか？อ๋อ ก็คือถ้าประกาศนะครับมันตรงนี้จะไม่ได้ยินนะครับ
日本語頑張ってもらい
แต่ว่าจะได้ยินแค่ฝั่งเนี้ย ถ้าเราจะให้ฝั่งนี้ได้ยินเราต้องไปฝั่งนี้ด้วยนะครับ
電話番号教えてもいい。
อ่ะให้いいです。僕の電話の070です。ไม่ให้เขาประกาศช่วยนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นเดี๋ยวผมจะพูดภาษาไทยนะ
本日最初に降りたリフトの乗り場までお越しください。長ナット様、長ナット様、お友達がお待ちです。本日最初に降りたリフトの乗り場までお越しください。
โจนัสนะ คือถ้าได้ยินเสียงที่พี่ประกาศนี้นะ คือให้ไปรอที่ลิฟต์ชั้นแรกที่เราลงกระเช้าเดี๋ยวพี่ขึ้นไปแล้วข้างบนอ่ะ
たら電話しますね。
ให้ お願いします。よろしくお願いします。ก็เมื่อกี้ประกาศไปนะครับ
はい。
ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะ เพราะว่า มันที่สายประกาศได้ยินแต่แค่ฝั่งเดียวนะครับ ถ้าเราจะประกาศให้อีกฝั่งหนึ่งได้ยินเราต้องไปฝั่งหนึ่งแต่ว่า ก็บอกไปแล้วนะครับ ว่าให้ไปรอที่แรกที่เราเจอกันนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปหากันขึ้นไปเล่นตอนเที่ยงกัน แล้วก็ไปตามหาน้องด้วยนะครับ ประเด็นไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
วันนี้เขาต้องวางแผนก่อนครับ
ต้องลงยังไงทีนี้
โอ้โคตรโชคดีนะครับ ขึ้นมาเจอแล้วไอ้นี่ แต่ว่าที่โทรติดต่อไม่ได้ก็คือโทรศัพท์หลุดหายนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนด้วยซ้ำเนี่ย ก็เลยจะไปหาโทรศัพท์ดูนะครับเผื่อจะเจอนะครับ แต่ว่าคนโอเคแล้วเจอคนถือว่าโอเคแล้วนะครับ อาจจะไมโฟนนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ
อันนี้เข้า Apple ID
ไม่รู้ว่าเปิดไว้หรือเปล่า
มันต้องเข้า Apple ID ใช่ไหม
เข้า Apple ID ใช่ แล้วก็หาไมโฟน เราเจอน้องละแต่ว่าโทรศัพท์หายนะครับมัน ใช้คำว่าเรื่องยากก็ได้นะเพราะว่าโทรศัพท์สีขาวแล้วลานสกีฮากุบะไม่ใช่เล็กๆไม่ใช่แบบใกล้ๆนะครับมันกว้างมากๆเลยนะครับระวังดีนะครับใครมาเที่ยวเนาะแล้วก็พยายามช่วยน้องหาให้เจอนะครับวันนี้เราจะช่วยกัน กระเช้าขึ้นไปด้านบนนะครับใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับกระเช้าใกล้จะปิดแล้ว ปิดบ่าย 3:30โอ้เร็วมากอ่ะ มันต้องปิด4 โมงดิปกติอะ เร็วกว่า30 นาทีนะ เห็นว่าเดินชั้นนี้ไม่เหนื่อย มันช้า เหนื่อยมากแล้วรองเท้าสโนว์บอร์ดเดินยากนะครับแล้วก็ยังดีกว่ารองเท้าสกีนะสกีนี่แบบเดินยากมากๆ เพราะว่าตรงข้อมันจะงอไม่ได้นะครับรองเท้าสกี
เรามาบนยอดสุดของฮากุบะโกริวนะครับ อยู่ฝั่งโกริวนั่นเองนะครับ คือถ้าดูจากวิดีโอนี่จะสูงไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ว่าของจริงนี่แบบโอ้สูงมากๆเลยนะครับ แล้วสวยมากๆเลย คือจะมองเห็นทั่วเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮากุบะ 47 ฮากุบะโฮปวันนะครับ คือมองจากจุดนี้สวยมากๆเลยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ มีล้มมีอะไรกันบ้างนะครับ เป็นธรรมดานะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ มีเส้นทางไม่ว่าจะเป็นคอร์สสำหรับผู้ฝึกหัดเล่นนะครับ หรือว่าจะเป็นคอร์สปานกลาง แล้วก็คอร์ส ยากนะครับ จะมีไล่ระดับกันไปนะครับ ก็ใครที่มาที่โกริวหรือว่ามาที่ 47 นะครับ ซื้อตั๋วที่ไหนที่หนึ่งก็ได้ เล่นได้ทั้ง2ที่เลยนะครับ คือบอกเลยนะครับว่าสวยมากๆ อยากให้มาลองสัมผัสบรรยากาศดูนะครับ เราสามารถเล่นสกีได้ตั้งแต่เดือน 12 จนถึงเดือน 4 เลยนะครับ บางปีนี่เล่นได้ถึงเดือน 5 เลยนะครับ
บอร์ดปิดแล้ว
จบครับวันนี้
กระเช้าจบแล้ว อันนี้หมดวันแล้วนะครับต่อกระเช้า ลงไว้ด้านล่างนะครับ เวลาเราเอาบอร์ดขึ้นกระเช้านะครับทุกครั้งนะครับเราต้องขึ้นในนี่เราต้องใส่ในนี่เพื่อเดี๋ยวมันไม่ไปขูดกระจกกระเช้านะครับ สนุกสนุกนะครับ แต่ต้องมาใหม่ช่วงที่หิมะตกเยอะนะ อัด6 คนเลยอ่ะ ก่อนกลับทุกคนอย่าลืมนะครับ ถ้าเราซื้อบัตรเป็นบัตรแข็งแบบนี้นะครับ ให้เราเอาบัตรไปคืนนะครับ เราก็จะได้เงินคืนนะครับ บัตรละ 500 เยนนะครับ เหมือนเป็นประกันค่าบัตรนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าใครได้เป็นกระดาษนะครับ อันนั้นก็ไม่ต้องเอาคืนนะครับนำกลับไปได้เลย เอาไปทิ้งนั่นเอง すいません、機械できないですけど、お願いします。
5枚分ですね。
はい、ありがとうございます。นี่นะครับคนละ500 เยนนะ